สวัสดีครับผมก๊อฟจาก Live Media ครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัท Ericsson นะครับวันนี้เป็นงานประชุมภายในของ Ericsson นะครับด้วยการผ่านระบบ Microsoft Team นะครับ บริษัทนี้ใช้โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมหลักเพื่อประสานงานกันในบริษัทนะครับก็วันนี้ เรามีผู้เข้าร่วมที่ห้องนี้ประมาณ สามสิบ กว่าท่าน แล้วก็มีผู้เข้าร่วมจากทางบ้านอีก สามสิบ กว่าท่านนะครับ ก็ระบบประมาณนี้นะครับ จะมีคอมทั้งหมด สี่ เครื่องนะครับ เครื่องแรกเนี่ยเป็นเครื่องที่เอาไว้ประชุมใน Microsoft Team ส่งภาพและเสียงสัญญาณออกไปนะครับ เครื่องที่ สอง เอาไว้เข้าไปใน Microsoft Team นะครับ แล้วก็เอาภาพจากข้างในโชว์ขึ้นมาให้คนในห้องได้เห็นนะครับ เครื่องที่ สาม เอาไว้เปิดสไลด์ทั้งหมดที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ และเครื่องที่ สี่ นะครับ ในกรณีที่มีการพิมพ์สรุปหรือว่าบรรยายนะครับ ก็จะมีการพิมพ์กันแบบเรียลไทม์นะครับ ก็เครื่องนั้นจะเป็นเครื่องที่ทำในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็เอาภาพขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็ระบบเสียงวันนี้ก็จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ จะมีคนจากทางนี้คุยกับคนในทางบ้าน ทางบ้านคุยกลับมาทั้งหมดออกระบบเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราจะมีกล้องหนึ่งตัวที่จะเก็บภาพบรรยากาศในห้องนี้นะครับ แล้วก็จะมี ไฟนะครับที่จะ เพิ่มแสงให้กับในห้องนี้นะครับ ให้บรรยากาศในงานดูเป็นงานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ